สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเยี่ยมสวนโกโก้นะครับ ของคุณธเนศพรหมทองนะครับ ปลูกในสวนยางประมาณปี5อายุยางพาราประมาณปี5เดือนนะครับ ปลูกร่วมกับโกโก้ได้ประมาณอายุประมาณ2เดือนแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้แนะนำให้ตัดยอดบากตา นะครับ ให้ตัดยอดบากตาให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเติบโตสวยงามนะครับ แตกเป็นทรงพุ่มแล้วนะครับ ในสวนยางที่อายุยางก็คือปีประมาณปี5เดือนนะครับ ปลูกในสวนยาง อายุต้นยางก็คือปี5เดือน แต่โกโก้ของเราที่ปลูกร่วมก็คือ อันนี้อายุประมาณ2เดือนแล้วนะครับ ที่ปลูกนะครับ หลังจากที่ผม ได้แนะนำให้ตัดยอดบากตาให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยนะครับ วันนี้เราเอามาดูกันนะครับ นะครับ มาดูเลยนะครับ มาดู นะครับ สวยไหมครับ <laughs> อันนี้ยังมีแสงสว่างเยอะนะครับ ปลูกร่วมในยางเล็กนะครับยางกำลังเล็กอยู่นะครับ วันนี้ผมพามาเยี่ยมที่ บ้านปลายเส นะครับ ตำบลคลองเสนะครับ อำเภอถ้ำพรรณราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้เป็นการปลูกเสริมในยางเล็กนะครับ ปลูกเสริมนะครับ เอาโกโก้มาเสริมนะครับ กว่าที่เราจะได้รับยางพาราประมาณ6ปีครึ่งนะครับ6ปีแล้วเราก็ปลูกโกโก้ใส่หนึ่งเสริมไปนะครับ ของเกษตรกรรุ่นใหม่วันนี้ผมพามาเยี่ยมนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้แนะนำให้ตัดยอดบากตาให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยนะครับ รู้สึกว่า สวยขึ้นมานะครับ สวยนะครับ เริ่มสวยแมลงก็มีบ้างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ไว้ยากขึ้นนะครับ เพื่อบำบัดแมลงนะครับ นี่ก็ปลูกนะครับกลางสแลนอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็เริ่มแตกแล้วเริ่มแตกเริ่มมามแล้วนะครับ เริ่มแตกเริ่มมามนะครับ เริ่มแตกเริ่มมามแล้วนะครับ เริ่มแตกเริ่มมามแล้วเริ่มแตกเริ่มมามแล้วนะครับ โกโก้นะครับ ในอย่างเล็กนะครับ วันนี้ผมมาชมนะครับ หลังจากที่เขาตัดยอดแล้วนะครับ ก็เห็นเริ่มแตกเป็นรูพุ่มแล้วนะครับ เป็นรูพุ่มแล้วอ๋อเป็นรูพุ่มแล้วนะครับ เป็นพุ่มแล้วแตกเป็นรูพุ่มแล้วนะครับ เริ่มสวยงามแล้วครับ จากเมื่อก่อนเคยมีแมลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไว้ยากขึ้นนะครับ แมลงก็น้อยนะครับ เริ่มแตกเป็นพุ่มนะครับ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนของบริษัทที่บริษัทให้นะครับ โอ้สวยไหมครับท่านผู้ชม สวยไหมครับ สวยนะครับ สวยไหมครับ สวยนะครับ ตามคำแนะนำนะครับ ที่ผมได้แนะนำมา เริ่มแตกแล้วครับ มีบ้างครับเริ่มแมลงเริ่มแตกแล้วครับ เริ่มแตกเป็นพุ่มสวยงามแล้วครับ เดี๋ยวนี้พามาดูนะครับ นะครับแล้วก็ แนะนำให้ปุ๋ย ให้ฮอร์โมนนะครับให้ฮอร์โมนเพิ่ม นะครับ หลังจากที่แนะนำแล้วนะครับก็รู้สึกว่าโกโก้กำลังเติบโตนะครับกำลังเติบโตสวยงาม นะกำลังเติบโตสวยงามนะครับ วันนี้พามาดูพามาชมนะครับ ท่านที่ปลูกโกโก้ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ศัตรูพืชโรคอะไรก็น้อยนะครับ ที่เราดูแลก็คือให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนนะครับในโครงการที่บริษัทให้มานะครับ อันนี้เป็นของเกษตรกรวัยหนุ่มนะครับ ปลูกตอนนี้แนะนำให้ตัดยอด ก็รู้สึกว่าแตกเยอะ นะครับแตกเยอะ นะครับแตก หลังจากที่ตัดยอด ก็แตกหลายกิ่งเลยครับ1 2แล้วก็ ยอด บนนะครับ นี่1 2 3แล้วนะครับ หลังจากที่ได้แนะนำเขาก็ทำตาม นะครับ เริ่มแตกเลยครับเริ่มแตก เริ่มสมบูรณ์กำลังเติบโตตอนนี้วันนี้มาก็ แนะนำให้ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน ทุกๆ7วันนะครับให้ฮอร์โมนเพิ่ม ฮอร์โมนของโครงการเรานะครับ หลังจากที่โกโก้ มาปลูกได้2 เดือนก็ได้เลยครับ ต้นกำลังตั้งแล้วก็ออกรากแล้วนะครับออกรากนะครับ โครงสร้างอะไรเริ่มสมบูรณ์แล้วโกโก้ก็เริ่มมามขึ้นมานะครับ วันนี้ก็พามาดูพามาชม นะครับ แต่แมลงเนี่ยแมลงสำคัญนะครับ ถ้ามีปัญหาแมลงก็ใช้ยาเส้น นะครับยาเส้นก็สะเดาก็ได้ ยาเส้นนะยาเส้นบ้านเรานะครับแล้วก็สะเดามาผสมมาหมักกันแล้วมาฉีดได้นะครับ หรือจะใช้อะไรครับ สไลด์นะครับสไลด์เปลี่ยนกลิ่นนะครับเปลี่ยนกลิ่นไปเอามาฉีดนะครับ ป้องกันแมลงได้นะครับระยะหนึ่งนะครับ วันนี้พามาดูพามาชม นะครับ นี่ในสวนยางเล็กนะครับปลูกในสวนยางเล็ก ปลูกในสวนยางเล็ก นี่เขาก็จะปลูกเพิ่มอีกนะครับเพิ่มจนเต็มพื้นที่ตรงนี้ประมาณ10 ไร่นะครับประมาณ10 ไร่ นะครับ ก็ทยอยปลูกเรื่อยๆ นะครับ เริ่มแตกแล้วครับตอนนี้เริ่มแตก นะครับเริ่มแตก อันนี้เป็นกลางแจ้งนะครับกลางแจ้ง เริ่มแตกเริ่มแตกสูงพุ่มแล้ว นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ท่านที่ต้องหาอะไรครับ พืชมาเสริม ผมก็ขอแนะนำนะครับ โกโก้นะครับโกโก้ อันนี้ตัดยอดเลยตัดยอดเลยครับตัดยอดตัดยอดเลยหลายกิ่งนะครับ ตัดยอดแล้ว ตัดยอดแล้ว มาเสริมได้นะครับ อันนี้ใช้ชะเลนกลางเรียบร้อยนะครับ ใช้ชะเลนกลางเรียบร้อยเลยนะครับ เริ่มสวยเริ่มหามแล้วนะครับ มีหญ้าขึ้นด้วยนะครับ เก็บกับความชื้น นะครับ วันนี้มาที่ บ้านปลายเสนะครับ มาเยี่ยมแปลงของเกษตรกรวัยหนุ่มนะครับ ที่ทั้งหมดมีทั้งหมดประมาณ 10 ไร่นะครับ แล้วก็ทยอยปลูกเรื่อยๆ นะครับ โกโก้ไทยหนึ่งของเราดูแลให้ผมว่านะครับก็เติบโตเร็ว แต่ช่วงระยะแรกนะครับ การเติบโตต้นยังไม่ทันออกรากออกอะไรนะครับ เราก็ ปล่อยให้ต้นอะไรครับ ออกรากก่อนนะครับ ออกรากแล้วก็เราก็ให้ฮอร์โมนเสริมนะครับให้พืชได้ปรับโครงสร้างตัวเองก่อน ต่อไปมันก็กำลังหามแล้วก็เติบโต นะครับ ให้พี่น้องเกษตรกร ได้ชื่นชมนะครับ และก็รอ ให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ แต่งกิ่งและก็รอรับผลผลิตนะครับ ตามที่ ท่าน อาจารย์ ดร.อานนท์สุทนนะครับกล่าวมาของเรา8 เดือนนะครับ ต้นเตี้ย ต้นตั้ง ต้นอวบแต่กอ ผมก็เชื่อมั่นนะครับ ว่าโกโก้ไทยเราเติบโตเร็วนะครับโรคก็น้อย แต่ก็ต้นเตี้ยนะกิ่งเยอะนะครับ ผลผลิตมาก ให้เพิ่มผลผลิตมากต่อไร่นะครับ ถ้าเราได้แต่งกิ่งบากตาเพิ่มกิ่งจะเป็น หนึ่งกิ่งสองกิ่งตัวนี้กี่กิ่งแล้วตัวนี้ โอ้ต้นนี้หลังที่บากตาตัวนี้เป็น หนึ่งสองสามสี่แล้วอันนี้สี่กิ่งแล้วนะครับ กิ่งมากผลผลิตมากนะครับ โกโก้ก็คือจะออกผลผลิตตามกิ่งนะครับ จากกิ่งลำต้นถึงโคนเลยนะครับ โกโก้ไซหนึ่งนะครับ ผมแนะนำนะครับ วันนี้มาเยี่ยม ในที่ เป็นสวนที่ผมได้ส่งเสริมดูแลนะครับ ท่านพี่น้องเกษตรกร วันนี้ก็พามาชมแค่นี้นะครับ ถ้าสนใจ ปลูกโกโก้นะครับ โกโก้ไทยหนึ่งยินดีแนะนำนะครับ ส่งเสริมกูตาเล็กนะครับ 0822860695 นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ สวยไหมครับ ร้อนๆนะครับ วันนี้เที่ยงๆนะครับ มาดูมาชมวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ